ภาพล่าสุดแอฟทักษอร แฟนคลับสุดห่วง ทำไมเธอเป็นแบบนี้ เห็นแล้วแห่เป็นห่วง สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งในคลิปนี้เราอยู่กับรายการเล่าข่าวดาราวันนี้ค่ะ ยังคงครองตำแหน่งคุณแม่สายสตรองและสวยตลอดกาลสำหรับแอฟทักษอรค่ะ คุณแม่ของน้องปีใหม่ ที่เราก็ได้เห็นผลงานของเธอบนจอแก้วอย่างต่อเนื่อง และสามารถติดตามความเคลื่อนไหวได้ผ่านโซเชียลค่ะ ล่าสุดแม่แอฟก็ควงน้องปีใหม่ออกงาน โดยมีช็อตน่ารักน่ารักค่ะที่คุณแม่และคุณลูกถ่ายภาพ group shot ร่วมกับแฟนคลับสาวๆ ท่ามกลางเสียงชื่นชมความสวยแล้วก็ความเป็นกันเองของเธอ แฟนคลับกลับหลุดโฟกัสไปที่แม่แอฟซึ่งมีการปิดตาข้างขวาค่ะงานนี้ทำเอาหลายคนก็แสดงความห่วงใยและถามไถ่อาการของแม่แอฟกันหนักมาก